โอ้โห นี่ครับดูสีสันของการคั่วพริกแดง กับหัวหอม ที่จะนำมาใส่ใน น้ำพริกปลาทูครับ ดูสีสันนะสวยงามมาก ครับผม มารอติดตามชมคลิปครับตำ น้ำพริกปลาทูอย่างไรให้อร่อยถูกใจครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทอดปลาทูครับ2ตัวเน้นๆเคล็ดลับในการทอดปลาทูให้อร่อยทำไงอาจารย์
ไฟอ่อนๆให้อย่าไฟแรง
ไฟอ่อนๆนะครับผม
ไฟกลางอย่าไปเอาไฟแรง
ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะครับผม ก็ทอดไป ใจเย็นครับของอร่อยต้องใจเย็น นี่ครับก็รอจนปลาทูสุกนะครับ เราก็จะมาแกะเนื้อของปลาทูเนี่ย ใส่ไปในพริกที่โขลกตำไว้ยังฮะ ยังฮะอันนี้ก็ รอสักครู่ครับ อันนี้ครับมาดูนี่ตัวนี้คือปลาทูเนี่ย ต้องสุกประมาณนี้ครับผม จะอมเหลืองนิดๆนะครับ เรียบร้อยครับผม ครับเราก็จะรอให้ปลาทูนั้น เย็นตัวก่อนนะครับเพราะจะไม่ร้อนแกะง่ายครับผม เราก็จะไปโขลกพริกที่คั่วไว้ นะครับ น้ำพริกมี พริกสดเนาะพริกแดง
พริกแดง
แล้วก็หอมแดงเนาะ
ครับอันนี้ใส่พริกขี้หนูป่นด้วย
มีพริกขี้หนูปนด้วยครับผมเนี่ย คนไทยก็จะอยู่คู่กับน้ำพริกเนี่ยฮะอร่อย
ครับ
แล้วก็มีผักสดหรือว่าผักต้มเนี่ย
บางคนก็บอกว่าตำเวลาตำไม่ต้องใส่เกลือแต่อันนี้ต้องใส่เกลือไปด้วย
อ๋อสูตรนี้ต้องใส่เกลือนะครับผม
ใส่เกลือนิดๆ
ใส่เกลือนิดๆครับผม
ประมาณครึ่งช้อนชานิดหนึ่งช้อนชา
ประมาณ1ช้อนชาเนาะ
ครับ
พริกนี่ตีไปประมาณกี่ขีด2หรือ3ขีด
2-3 ขีดไหมนี่
พริกตัวนี้ก็3 ขีดนะครับ
3ขีดปลาทู2 ตัว
ปลาทู2แล้วก็
รสจัดจ้าน
หอ
หอม
มกระเทียมเนี่ย
หอม 3 หัวหอม
หอม 3หัวกระเทียม
กระเทียม กระเทียมเป็นกลีบนะประมาณ10 กลีบใส่กระเทียมเยอะหน่อย
10 กลีบครับเน้นกระเทียมนิดนึง
ครับ
เนี่ยโขลกให้เข้ากันฮะ
เพื่อความหอม
ครับเราจะโขลกพริกจนละเอียดนะครับแล้วค่อยแกะปลาทูมาใส่นะครับผม เรื่องของการตำน้ำพริกหรือว่าตำพริกที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือต้องตำให้แหลกที่สุด เพราะถ้าคุณตำยิ่งแหลกก็จะทำให้มีรสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน แต่บางคนที่ไม่ชอบรสชาติเผ็ดมากก็ตำพอประมาณนะครับผม ก็ตามสะดวกตามชอบนะฮะ
แล้ว
แต่ถ้าอยากให้เผ็ด ก็
แต่คนชอบนะ
พยายามตำให้ละเอียดที่สุด ครับผมน้ำพริกก็จะแหลกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปชมวิธีการแกะปลาทูนะครับผม มาแล้วครับ
วิธีแกะปลาทูง่ายๆให้ทุบ จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ทุบ
นี่เคล็ดลับสำคัญเลยฮะเนี่ย
ตรงท้องแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็
ทุบตรงท้องแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง
ตรง ด้านหลัง
ทุบ 4-5 ครั้ง
ครับ
ทุบพอประมาณไม่ต้องแรงมาก
ครับไม่ต้องแรงมาก
จากนั้น
ก็
เคล็ดลับสำคัญเลาะ ก้างที่อยู่ส่วนหลัง
ก้างมันจะเอาออกหลังเอาออกง่าย
จะออกง่ายให้จะไม่ติด เวลาเรา ทานน้ำพริกไปก็จะไม่มีก้างติดนี่ฮะ เคล็ดลับสำคัญเคล็ดลับง่ายๆนะครับทำตามได้เลยนะครับ
ครับ เสร็จแล้วเราก็แกะหัวออก
ค่อยแกะหัวนี่ครับนี่ฮะ เป็นเคล็ดลับดีๆที่อยากจะนำมาแบ่งปัน
มันจะออกมาง่ายอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัว
นี่ออกง่ายไงฮะ นี่ครับ
ก้างจะออก
ก้างก็เป็นก้างเลยนะฮะข้างในก็เป็นเนื้อ ล้วนๆนะ
ตัวร้อนออกเสร็จแล้ว
นี่ครับจากนั้นก็ การแกะ
ทีนี้กระดูกมันจะออกง่ายนะครับเราก็เอาออกเลย
ก้างแต่
เพราะก้างมันก็จะออกง่าย
ครูคะแกงอะไรคะ แกงอะไรคะ
เป็นสัตว์เป็นส่วนมันจะอยู่รูปร่างเวลาเขาทำพวก
อ๋อ
ไอ เมี่ยงปลาทูเมี่ยงอะไรนี่เขาก็จะแกะอย่างนี้
อ๋อจะใช้วิธีการนี้
ครับแต่แล้วมันจะออกมาเป็นตัวสะดวก
จะสะดวก นี่ครับวิธีการแกะแบบนี้ครับ
แล้วก็ออก
โอเคครับผมว่าทำตามได้ง่ายครับ
นะครับ
เป็นบ้า
ครับก็แกะปลาทูใส่ลงไปครับผม ครับใส่ปลาทูเข้าไปครับผม นี่ครับก็เนื้อปลาทูก็ประมาณนี้ครับ2ตัวครับผม
เอาแล้วแทนเอาอันไปไว้เอากู
ครับเรียบร้อยครับจากนั้นก็จะมาตำครับ เอากูบัวคุณว่างนะมานี่ จะเก็บคลิป
เอาตัว
นี่ เนี่ยแม่บ้านไฮเทคเนี่ย โคลกโคลกโคลกอันนี้แม่เสือเนี่ยแม่เสือ
อ่าโอ้โอ้เดี๋ยวกรอบถ้วยเอาถ้วยลงก่อน
เฮ้ยแม่เสือก็ห่วงถ้วยเหลือเกินนะ
<laughs>
นี่ดูมีเคล็ดลับจะบอกไหมฮะตำยังไงให้อร่อยแบบให้เข้ากันดูยังไงเอ่ย
ตำด้วยใจ <laughs> ใส่ใจใช
เข้าเนื้อ อ๋อใส่ใจนี่เห็นไหมเคล็ดลับสำคัญทุกอย่างเลย
่
จะให้อร่อยก็ต้องใส่ใจเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมาธิไม่ดีวอกแวกโคกก็จะแตก พริกก็จะไม่เข้าเนื้อรสชาติก็จะไม่ได้นะ
ตำเองก็จะ ปกติจะกินแต่
กินอะไรฮะ
อาหารถุงใช่ไหมวันนี้ตำกินเองรับรองว่า
กินแต่ดู อ๋ อ
อร่อยถูกใจ
อร่อยนะครับคือ1 ปีตำทีหนึ่งหรือเปล่า
ทุกคนแน่นอนใช่แล้ว
ล้อเล่นหยอกหยอกหยอก แต่คนนั้นตำประจำเลยฮะเชฟเราเนี่ย
ใช่ค่ะคนนั้นเขา อันนี้มาช่วยพี่เขานิดนึง
นี่ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณแม่เสือครับผม นี่เข้ายังแม่เสือ
เข้าแล้วค่ะ
อุ้ยนี่ครับนี่ฮะน้ำพริกปลาทูจะประมาณนี้ครับ ถ้ามีสะเดาลวกหรือว่ามีผักสดแตงกวาหรือว่า
เนาะเจริญอาหารทานข้าวได้
นะฮะ
สามจาน
จะช่วยเจริญอาหารมากเลย นะฮะนี่ครับ
วันนี้ มันลมนะก็เลย
เอียงครกให้ทั่วโอเคเรียบร้อยค่ะน่าทานมาก
โอเคครับขอบคุณมากครับผม นี่เขาก็จะเติม
ผงนัวค่ะ
ผงนัวเข้าไปด้วยฮะเนี่ยประมาณเนี้ย
ประมาณ1ช้อนชา
1ช้อนชาครับผมแล้วก็ ตำให้เข้ากัน
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายครับผมนี่ ตาบอกเคล็ดลับหน่อยตำยังไงสูตรของการตำ
ว่าตำ ตอนนี้ตอนแรกก็ตำพริกกับเกลือให้ละเอียดก่อนเนาะเสร็จแล้วก็แกะปลาทูแล้วก็ใส่ปลาทูเข้าไปตำปลาทูให้เข้ากับพริกเรียบร้อยก็ปรุงครับ
อือฮึ กับ พริกอ่ะฮะ ค่อยปรุงใช่ไหมฮะ
ปรุงรสชาติครับ
อืมโอเคเรียบร้อย
ปรุงว่าจะเอาแบบไหนจะชอบแบบไหน
คุณจะ เวลาเอาไปทานก็จะต้องแบบ
ครับแล้วแต่
ชอบแบบขลุกขลิกหรือว่าชอบแบบน้ำๆก็ได้
ใช่ ถ้าเราชอบคลุกคลิกก็เติม น้ำ น้ำปลาร้า
เติมน้ำปลาร้าได้
ที่ต้มปลาร้าสุกนะครับ
เติมน้ำปลาร้าต้มสุกได้
เติมได้นะครับ หรือถ้าจะกินแบบแห้งๆอย่างนี้
แห้งๆข้าวเหนียวเนาะ
ครับอันนี้อร่อยนะครับ
นี่อร่อยเลย
อยากได้แห้ง
แห้งๆข้าวเหนียวนะ เนี่ยทำได้หลายสูตรนะน้ำพริกเนี่ย
มี หน้าเราเธอจึงแห้งตลอด
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวแป๊บ นิดหนึ่ง
ปรุงน้ำปลาเข้าไปนิดนึงครับผม
เพราะว่ายัง
ต้องเค็มหน่อยนึงถึงจะอร่อยนะ
ใช่ใช่เผื่อไว้
มีรสเค็มนิดนึง
ออกเค็มนิดหนึ่ง
เราอาจจะใส่เกลือไปแล้วแต่ว่าบางทีความเค็มอาจจะไม่อาจจะน้อยไป
ใช่ ไม่เกลือเราแค่ ใส่ไว้เพื่อให้มันตำพริกง่าย
เพื่ อตำพริกง่ายแล้วก็รสชาติพริกมันชัด
ครับครับครับ
อ่า ครับสำเร็จเสร็จสิ้นครับผมน้ำพริกปลาทูอร่อยๆ โดยฝีมือของเชฟกระทะเหล็กของเราครับ คุณครูจำรัดครับแห่งครัวสมปองครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผม อร่อยครับอร่อยวันนี้
ที่แบ่งปันสาระดีๆเกี่ยวกับเมนูการทำอาหารนะครับผม
อาหารเพื่อสุขภาพ
ครับผมสวัสดีครับ